อยากแล้ว
โชคดีที่มาเร็ว
อ้าวเฮ้ยเราก็ไลฟ์ใครดูอ่ะ
ไม่รอดมันสูงมาก ความรู้สึกตอน
แต่ตั้งนานแล้ว
คนเฉียดตายเลย
ทำประตูดิทำอะไร
โชคดีกว่านี้มากถ้าพรุ่งนี้หมออนุญาตให้ผม
เสร็จแล้วเรียบร้อยประตู
คนอารมณ์ดีนะฮะคุณผู้ชม
ห้องน้ำ
ข้อความที่เขียนเนี่ยมีประโยชน์กับ
แจ๋วเลย
มากเลย
นี่
ความอารมณ์ดีของป๋าเต็ด
เลี่ยมเลยเนี่ย
นี้ เป็นเรื่อง
ติดบานพับ
หัวใจวายเฉียบพลันเกิดขึ้นได้กับ
ขยับใหม่หนึ่งตัวติดกาวตาช้าง
มักจะไม่รู้ว่านี่คือภาวะอะไร
เรียบร้อยแล้ว
แต่ป๋าเต็ดอธิบาย
หลวมเลยทีนี้ทีนี้ต้องเชือกเกี่ยวแล้ว เนี่ยต้องเกี่ยวเชือกแล้ว ตอนนั้นมันตกอยู่ไม่เกี่ยวนะ
ของป๋าเต็ดว่าล่าสุดนั้นเป็น
เขาบอกทำอะไรกันนี้ วางไว้หรือมาดูเลย เมียนอนสบายเลย จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
นอนรออยู่เนี่ย
จะกลับบ้านแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงยี่สิบ โอ้ยไม่แล้วไม่ไปเปิดแอร์